สวัสดีครับ ผมเต้ Bettafishkorat ตอนนี้เรามากันค่ำๆกับ อี พี พิเศษ แอบย่องมาส่องปลา ก็จะมาเลือกนี่แหละครับ ว่า เลือกตอนนี้มันง่ายดีครับ ปลามันหลับ ว่าจะเอา ตัวไหนดี คู่ไหนดี ให้ เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกัน ได้ให้เพื่อนๆได้ไป อืมใช้ได้เนี่ยลอกแล้วเนี่ย ตัวเมียตัวนี้ลอกแล้วครับ รอมุก สวยงามสวยงาม ตัวนี้รอมุก เดี๋ยวต้องอัดไปหูกวางหน่อย พอมันลอกช่วงก่อนลอก ก็เลี้ยงน้ำใสให้มันลอก แล้วพอมันลอกแล้วให้มุกมันเข้า อัดใบหูกวางเข้มๆมุกมันจะได้เดินเข้าครับ ส่องดู ใคร ดูคลิปนี้แล้วแบบ โหวตได้นะตัวไหนที่แบบตักขึ้นมาแล้ว โดนใจเอาตัวนี้พี่อะไรเงี้ย คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ตัวเมียนะ อืม อืมตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้เริ่มไหม้แล้ว เริ่มลอก ดูสักสี่ห้าตัวนะ คลิปนี้ขอสั้นๆตัวนี้ยังไม่ลอกแต่ว่า ก็เริ่มไหม้อยู่นะตัวผู้นะตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยน่าจะประมาณหนึ่งแล้วหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งเลยฮะ อืม เนี่ย โอ้นี่เริ่มลอกแล้ว อืมไอ้พวกนี้ที่ผมใส่น้ำหมักเพราะว่ามันหนาวที่ผ่านมาเนี่ยผมกลัวมันร่วงอืมก็เลยใส่น้ำหมักช่วยไว้เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำรอบหน้าก็จะใสแบบนี้นะครับ ใสถ้าพวกที่ไม่ลอกนะจะใสแต่ถ้าลอกแล้วผมก็จะอัดน้ำหมัก อ่ะนี่เริ่มลอกแล้ว เลี้ยงน้ำใสมันจะลอกเร็วกว่า พวกน้ำหมักจะลอกช้า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำ คลิปนี้ขอสั้นๆ ไม่อยากกวนนาน อ้าว เหลี่ยมนี้ ไม่มีปลา ปลาไปไหน โอ้เป็นเหลี่ยมเก่า พวกตัวบนๆเนี่ย ลอกแทบทุกตัวครับฮะ เนี่ยพวกที่อยู่ในเนี้ยลอกแทบทุกตัว ไอ้ตัวนี้ผมจะไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับเนี่ย ไม่ขายไม่แจกไม่ให้ใครทั้งนั้น มันพิการครับ ผมชอบเอาปลาพิการมาเป็นพ่อแม่พันธุ์มันไม่เกี่ยวกับลูกฮะมันพิมันไม่ได้แบบมีเชื้อพิการมามัน ลูกมันก็มาก็ปกติแหละครับ มันออกมาปกติ ขนาดหางตกอะ ตัวเมียหางตกอะผมจับรัดเอาขึ้นออกมาได้ไข่ แถม แข็งแรงเหมือนเดิมเลย กลับมาว่ายน้ำปกติเลย พวกที่อยู่เนี่ยจะลอกเร็วกว่า อี อ๋ออยู่นี่ นี่ตัวเล็ก โอเคครับชอบแบบไหนกำลังลอก ลอกแล้วหรือว่า ยังไม่ลอก ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับผมจะได้เลือก ให้ถูกใจ ทุกๆท่านในแนวทางเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับเข้าบ้านนอน สวัสดีครับ อย่าลืมเออเยอะอย่าลืมกดนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับอยากแจกอยากแจก ไปนะครับ